ตลอด48ชั่วโมงที่ผ่านมาพันธมิตรแห่งโลกได้เห็นการเพิ่มขึ้นอย่างมากในการอภิปรายภายในระดับสูงในระดับโลกซึ่งชี้ให้เห็นถึงการเปิดเผยปรากฏการณ์ UFO ET ต่อชาวโลกในทันทีฟังดูพิเศษสุด เรารับรองกับคุณอย่างเต็มที่ภาพความแน่นอนว่าสถานการณ์จริงและตรวจสอบได้กำลังเปิดเผยอยู่ในขณะนี้ซึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่มและบุคคลที่น่าเชื่อถือจำนวนมากซึ่งได้รับอนุญาตให้เปิดเผยข้อมูลนี้ไปทั่วโลกตั้งแต่เกิดเมื่อเช้าวานนี้การเปิดเผยนี้ได้สร้างสิ่งที่สังเกตได้ เพิ่มขึ้นในการค้นหาทางอินเทอร์เนต็ตทั่วโลกที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อการเปิดเผยข้อมูลเป็นเวลาเกือบหนึ่งศตวรรษความรู้ที่ว่ามนุษยชาติไม่ได้อยู่ตามลำพังในจักรวาลน,นั้นถูกปกปิดอย่างไม่เป็นธรรมโดยผู้มีอำนาจบนโลกแม้แต่บุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกบางคนรวมถึง ผู้นำระดับชาติถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าถึงโครงการที่ได้รับการจัดประเภทและไม่เปิดเผยเหล่านี้อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนเกิดขึ้นในกระบวนทัศน์ของความลับนี้ รัฐบาลรวมถึงสภาคองเกรสอเมริกันกำลังมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการอภิปรายสาธารณะโดยกล่าวถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการเปิดเผยที่รอคอยมานานนี้มีการดำเนินการที่เป็นรูปธปรรมและการพิจารณาคดีตามกำหนดเวลาก็พร้อมที่จะจัดการกับความสำคัญของเรื่องนี้โดยตรง เวลานี้ความจริงทั้งหมดจะปรากฏต่อสาธารณชนและมนุษยชาติจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งและทางบวกสิ่งสำคัญคือต้องเน้นย้ำว่าความจริงเกี่ยวกับปรากฏการณ์ UFO ET ไม่ได้ปรากฏขึ้นในเวลานี้เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันของหัวใจโดยบุคคลระดับสูงบางคน และไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการปักธงเท็จที่หลอกลวงซึ่งมุ่งทำร้ายมนุษยชาติกลวิธีหลอกลวงดังกล่าวไม่มีอีกต่อไปค้นหาพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์บนโลกของเราในขณะที่ความถี่สูงแทรกซึมเข้าไปในบรรยากาศของโลกการเปิดเผยอย่างลึกซึ้งนี้เกิดขึ้นเพียงเพราะการไหลเข้าอย่างต่อเนื่องของแสงที่ทรงพลังและสั่นสะเทือนสูงถึงระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนบนโลก ขับเคลื่อนมนุษยชาติไปสู่ความรวดเร็วตื่นสิ่งที่เคยปกปิดในความมืดมิดบัดนี้ถูกเปิดเผยเผยให้เห็นธาตุแท้ของสรรพสิ่งช่วงเวลาในประวัติศาสตร์นี้ถือเป็นช่วงเวลาพิเศษเนื่องจากเป็นจุดเริ่มต้นของกิจกรรมการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ครั้งยิ่งใหญ่ที่มนุษยชาติรอคอยมายาวนานมันประกาศก้าวกระโดดแห่งวิวัฒนาการอย่างมีสติและ การปลดปล่อยโลกของเราสู่ยุคทองใหม่จากข้อมูลล่าสุดของ Earth Alliance Intel แผน90วันที่ครอบคลุมเริ่มในวันที่6มิถุนายน2023โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการเปิดเผยปรากฏการณ์ UFO ET ต่อสาธารณชนอย่างครบถ้วนผ่านช่องทางหลักในของการเปิดเผยนี้เป็นแรงบรันรดาลใจอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงเทคโนโลยีขั้นสูงที่ได้รับจากงานฝีมือนอกโลกที่พังทลายเชื่อว่าเทคโนโลยีที่น่าประหลาดใจนี้จะเกินขีดความสามารถในปัจจุบันของมนุษย,ยชาติภายในเวลากว่า1,000ปีและหลังจากนั้นการเปิดเผยของมนุษย์จะถูกขับเคลื่อนไปสู่ยุคข,ของการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งและการเติบโตคำถามสำคัญเกิดขึ้น มนุษยชาติพร้อมรับฟังและรับมือกับการเปิดเผยที่น่าพิศวงนี้หรือไม่ TLEIADANS i, A D I A N S ยืนยันว่าคำตอบคือใช่พวกเขาพูดง่ายๆว่าถึงเวลาแล้วที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นและมนุษยชาติก็พร้อมที่จะบูรณาการความรู้จัก,กรรานนี้ เป็นธรรมชาติพื้นฐานของมนุษย์ที่จะสแสวงหาความซื่อสัตย์และความจริงและเมื่อจิตสำนึกร่วมขยายและบุคคลตื่นขึ้นมีการรับรู้ที่เพิ่มขึ้นว่าในที่สุดเวลาแห่งความจริงและการเปิดเผยก็มาถึงสิ่งที่เรารู้แน่นอนคือคุณจะต้องเป็นพยานในเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์อย่างแท้จริงในสัปดาห์และเดือนที่จะถึงนี้ เราขอแนะนำให้คุณดำเนินการสอบสวนของคุณเองเกี่ยวกับการเปิดเผย UFO ET ปี2023และติดตามการเปิดเผยดังกล่าวกระจายข่าวดีไปทั่วโลกเหตุการณ์ในปี2023การเปิดเผย UFO ET ที่กำลังจะเกิดขึ้นพื้นที่พันธมิตรโลกพิเศษโดยสรุปถึงดวงดาวแห่งโลกดูแลตัวเองให้ดีที่สุดในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ <laughs> Over the past 48 hours, the Earth Alliance has witnessed a significant surge in high level internal discussions on a global scale, pointing towards an imminent disclosure of the UFO ET phenomenon to the world. As extraordinary as this may sound, we assure you with utmost image certainty that an authentic and verifiable scenario is currently unfolding. Involving many reputable groups and individuals, WHO are authorized to unveil this information to the world. Since its emergence yesterday morning, this revelation has already generated a noticeable increase in global internet searches related to the topic of disclosure. For nearly a century, the knowledge that humanity is not alone in the universe has been unjustly concealed by those in power on Earth. Even some of the most influential figures in the world, including national leaders, have been denied access to these highly classified and undisclosed projects. However, a noticeable shift has occurred in this paradigm of secrecy. Governments, including the American Congress, are now actively engaging in public discussions, addressing the potential implications of this long awaited disclosure. Concrete actions are being taken. And scheduled hearings are poised to address the magnitude of this matter head on. This time, the full truth will emerge publicly, and humanity will be transformed in a profound and positive way. It is important to emphasize that the truth about the UFO ET phenomenon is not emerging at this time due to a sudden change of heart by some elite beings. Nor is it part of a deceptive false flag operation aimed at harming humanity. Such deceitful tactics no longer find fertile ground on our planet as the higher frequencies permeate Earth's atmosphere. This profound disclosure is happening solely because the continuous influx of powerful and high vibrational light has reached unprecedented levels on Earth, propelling humanity towards swift awakening. What was once concealed in darkness is now being unveiled, revealing the true essence of all things. This moment in history is extraordinary as it marks the beginning of humanity's long awaited grand ascension event. It heralds a conscious evolutionary leap in the liberation of our planet, ushering in a new golden age. According to recent Earth Alliance intel, a comprehensive 90DAY plan commenced on 6 June 2023 with the primary objective of fully disclosing the UFO ET phenomenon to the public through mainstream channels. The implications of this disclosure are truly awe inspiring. Particularly considering the advanced technology derived from crashed extraterrestrial crafts. This astounding technology is believed to surpass humanity's current capabilities by over 1,000 years. And after its disclosure, humankind will be propelled into an era of profound transformation and growth. A pivotal question arises. Is humanity genuinely prepared to hear and cope with this astonishing revelation? The Pleiadians affirm, the resounding answer is yes. They simply say, it is the appointed time for this to happen. And humankind is ready to integrate this cosmic knowledge. It is basic human nature to seek honesty and truthfulness, and as collective consciousness expands and individuals awaken, there is a growing recognition that the time for truth and disclosure has finally arrived. What we know for certain is that you will bear witness to truly astonishing events in the coming weeks and months. We encourage you to conduct your own investigation into the 2023 UFO, ET disclosure and follow its unfolding. Spread the good news with the entire world. Won the event 2023 impending UFO ET disclosure. Won a special Earth Alliance space briefing to the Star Seeds of Earth. Take the best care of yourself during this transformative time. Godspeed, by Michael Love and the Pleiadians.